โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเนาะว่าน่าพักหรือเปล่า ใส่รองเท้าไปเลยใช่ไหมนี่ โอ้
40ห้องกว่า
40ห้อง ตึกกี่ชั้นนะฮะ
สามชั้น
ตึก3ชั้น ชั่วคราว300นะครับคุณผู้ชม อันนี้350อันนี้จะถูกหน่อย อ๋อ
ค่ะ
500 บาทก็คือ
เก็บของได้แล้วได้แล้วข้างหลังเนี่ยเขาจะมา
เก็บของได้
packing กันเวียดนามก็ packing ข้างหลัง
มีน้ำขายไหม มีขายใช่ไหม ผมนั่งตรงนี้ได้ไหม ได้นะไหม ผมข้างใน ข้างนอกก็ได้ <laughs> เป็นอพาร์ตเมนต์เหรอครับเนี่ย ของคนไทยหรือเปล่าครับ คนไทย ขอพักหน่อยนะครับ โอเค ขอน้ำหนึ่งขวดครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะครับของ โรงเกลือเนาะ ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ของคนไทยนะครับ โอเค เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปส่องเนาะ เดี๋ยว เราจะพาคุณผู้ชมนะครับรีวิวห้องพักนะครับ คือสำหรับคนไทยที่แบบมาแล้วเนี่ย มาที่ โรงเกลือหรือมาที่อรัญแล้วเนี่ยนะครับ ก็ มาจองห้องพักได้ที่นี่นะครับ นี่ไง นี่คือนามบัตร อพาร์ตเมนต์โรงเกลือชื่อตรงตัวเลย Good Service นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเนาะว่าน่าพักหรือเปล่า ใส่รองเท้าไปเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
นี่ โอเคครับ เจเขาบอกว่าขึ้นมาดูเลย โปรโมทไปด้วยนะ นี่ โอ้ สะอาดนะเนี่ย
เข้าดูเลยค่ะ
โอเค นี่ครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำที่อพาร์ตเมนต์โรงเกลือนะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็น นี่มีตู้เย็นให้ด้วย นะครับ อันนี้ แล้วก็ จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ
สองเตียงค่ะ
2 เตียงเนาะ ก็ พออยู่นะครับ ประมาณนั้นไม่ได้แพง จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ชื่อว่าอพาร์ตเมนต์โรงเกลือ ทุกห้องก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะมันมีเตียงเล็กกับเตียงใหญ่อะค่ะ ไปดูเตียงใหญ่นะคะ
เอาเตียงใหญ่เนาะ
แล้วก็เตียงเล็กอันนึง
ก็เดี๋ยว เอาแอบดูหน่อย นี่ โอ้โห นี่เตียงนอน2คน เหมาะสำหรับนะพ่อแม่ลูกเนาะ ประมาณนั้น นี่ บรรยากาศเนี่ยโปร่งโล่งสบายนะครับคุณผู้ชม โปร่งโล่งสบายแล้วก็ ถือว่าคุ้มราคาอยู่นะ อันนี้500ไหม500เหมือนกันเหรอ โอ้ ดีครับ ดีดีดี โอเค ขอบคุณนะครับ มีเตียงเดี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ400 บา
ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปด้วยกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เสือหลงตลาดเองก็หลงมาที่โรงเกลือเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ย เดินไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าคงไม่เจอใครนะ อ๋อนี่ทำอะไรกันครับเนี่ย อ๋อนั่งพักใช่ไหมครับโอ้คนเยอะเลยไม่ใช่แขกใช่ไหม ไม่ใช่แขกโอเค พนักงานเยอะเลยตกใจหมดเลยนะครับ อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชม
อันนี้400 บาท
โอ้นี่400 บาทไม่มีกลิ่นหอมสดชื่นนะครับคุณผู้ชม นี่ ห้องน้ำเป็นยังไงสำคัญสุดก็คือห้องน้ำนะครับชักโครกนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ โอ้ห้องกระจก มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเดี๋ยวเราเสร็จแล้วก็ แล้วก็จะดูวิวข้างนอกได้ด้วยข้างล่างได้ด้วย เห็นไหมเห็นหำน้อยอาบน้ำ ประมาณนั้นนะครับโอ้สะอาดสะอาดสะอาด นี่ครับอันนี้จะเป็นเตียงเดี่ยวเนาะ
ใช่ค่ะเตียงเดี่ยว 400 บาท
เตียงเดี่ยว 400 บาท คือเขาจัดอาคารได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าจะมีแดดส่องมาเรื่อยๆเนาะก็ทำให้แบบไม่อับชื้นนั่นเองที่นี่จะมีทั้งหมดกี่ห้องครับเนี่ย
40 ห้องกว่าค่ะ
40 ห้องตึกกี่ชั้นนะฮะ
สามชั้น
ตึก3 ชั้น
ข้างล่างก็350ค่ะมีข้างล่างด้วย
มีข้างล่างอ๋อชั้นล่าง350ขอดู350ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค อยู่ได้ไม่แพง นี่
นี่มันเป็นแบบ ลูกค้าเขามาซื้อของที่ตลาด
สะอาด
แล้วเราก็มี warehouse ให้เขา
มี warehouse ด้วยเหรอ
warehouse ให้เขาเก็บของเวลาเขาจะมาซื้อของเขามา
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เรียกขนส่งมาทุก
เดี๋ยวเราจะไปดูห้อง300ห้อง300นี่คือเดินต้องเดินผ่านตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชั่วคราว300นะครับคุณผู้ชม
อันนี้350
อันนี้350อันนี้จะถูกหน่อย อ๋อ เดี๋ยวนะ เปียกมาแล้วเมื่อกี้ โอเค นี่ครับอันนี้ก็คือห้อง300ครับคุณผู้ชม ห้อง300 บาท
350
อ๋อ350นะ
ค่ะ
โอเคพอได้อยู่ นี่ครับ
แอร์จ้ะ
อ๋อแอร์ด้วย ที่ไม่ธรรมดาก็คือแอร์นะครับแล้วก็ทีวีนะครับทุกห้องนี้คือมีแอร์หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับเสือลงตลาดก็ เดี๋ยวนะหาที่ใส่รองเท้าก่อน โอเค เจ๊ก็ฉลาดเรียกนะ โอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็ ดูห้องนะครับ ตั้งแต่ราคา 300 นะครับ 400 500 ประมาณนั้นเนาะที่นี่มีบริการแบบไหนบ้างครับเนี่ย
มีแต่แขกต่างชาติส่วนมากมาซื้อของ
อ๋อ
แล้วเราก็มี warehouse เขาเก็บที่เขามาซื้อ
อืมก็หมายถึงว่าซื้อของแล้วก็คือเอามาเก็บที่นี่ได้
ค่ะเขาซื้อแล้วเขาก็เก็บไว้แล้วถึงเวลาเขาก็เรียก รถมารับเขาเอาเข้ากรุงเทพ
อืมก็คือจะเป็นแบบนี้เลย
เอา warehouse
อันนี้ดูได้ไหม
ได้ค่ะเชิญเลย
อ้าว <laughs> ฝากไมค์ไว้นะ ก็หมายถึงว่า ก็หมายถึงว่าลูกค้าที่มาช้อปปิ้งเนาะมาซื้อของที่เยอะๆนะครับที่อพาร์ตเมนต์โรงเกลือนะครับเขาก็จะมี warehouse เอาไว้แล้วฝากด้วยอย่างนี้เสียตังค์ไหม
ไม่เสียฟรี
ไม่เสียฟรี
warehouse ฟรีต่างหาก
โอ้ก็คือ 500 บาทก็คือ
ค่ะ เก็บของได้แล้วได้แล้วข้างหลังเนี่ยเขาจะมา
เก็บของได้
packing กันเวียดนามเขา packing ข้างหลัง
packing
ซื้อของมาเสร็จเขาก็ packing แล้วก็ส่งกลับไปเวียดนาม
อ๋อ
เข้าไปทางเขมรแล้วไปเวียดนาม
อันนี้คือเอาไปเวียดนามแล้วครับ
บางคนถ้าเป็นลูกค้าเวียดนามเขาจะซื้อแล้วให้เขมรออกชายแดนไปเวียดนาม
อ๋อส่วนมากลูก
จ้างเขมรส่งไปทางเนี้ย
อ๋อส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นเวียดนามไหม
เวียดนามก็เยอะแล้วก็ต่างชาติก็มีมาซื้อขายกันนะแล้วแต่หลายประเทศอินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ย
เยอะ อ๋อ เออเออเออ
แล้วก็มาเลเซียอะไรก็มามีหลายหลายอย่าง
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
มีหลายแบบลูกค้า
มีหลายแบบก็คือที่นี่เลยนะครับ
คือซื้อขายอ่ะส่วนมาก
อืมอืมอืมผมว่าที่นี่ตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ มาค้าขาย
ค่ะ
นะครับก็มาพักที่นี่ได้เลยก็คือที่อพาร์ตเมนต์โรงเกลือนั่นแหละนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ๊เขาเข้าใจลูกค้านะครับโดยปกติแล้วที่โรงแรมหรือที่อพาร์ตเมนต์อื่นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เขาไม่ให้
จะไม่มี warehouse แบบนี้นะ
ไม่มีให้
ถ้ามี warehouse ก็คือถ้าไม่มีเราก็คงจะต้องแบกเข้าห้องอะไรประมาณนี้แต่ว่าทีนี้ก็คือมีให้
ค่ะมี คือเราพร้อมหมดมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่า
ด้วย
เรียบร้อยหมด
ครบวงจรเลย
ครบวงจรค่ะ
อ๋อมีทั้งหมด3ชั้น
ค่ะสามชั้น
400กว่าห้อง400ถึงไหมอ๋อเหรอ
ไม่ถึง 30 30กว่าห้อง 34 ห้อง35ห้องเองไม่เยอะค่ะ
30กว่าห้อง อ่านะก็มาที่นี่ได้เลยเนาะก็เดี๋ยวก็จะมาเจอเจ๊นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นครับผม ข้างหลังก็คืออะไรนะข้างเขาแพ็คอะไร
เวียดนามแล้วเขาซื้อแล้วเขาจะ packing ข้างหลังเขาทำที่ packing
เขามีคนแพ็คด้วยเหรอหรือต้องเดินอ้อมไปข้างหลัง
มีค่ะ เขาเข้าประตูเนี้ยแล้วเขา packing อยู่ตรงโล่งๆนั่นนะคะ
เดินตรงนี้เหรอ เหรอ ผมไปดูได้ไหม
ได้ค่ะไอปลา
อ๋อ
ไอ้นี่ไอ้กล้องพาพี่เขาดูตรงที่เขา packing อะเวียดนาม packing ของ
เออผมพาผมไปดู packing หน่อย
โปยโปยพาพี่ก็ไปดิโปย
เออผมก็อยากดูซอกแซกนะ
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บๆเรา
โอเค อ่ะ
เขาจะไม่ค่อยเข้าใจพูด
เขา packing อะไรเอ่ยเราอยากเห็น
แพ็คเขาซื้อรองเท้าอะไรเนี่ยเขาจะมาแพ็คตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเขาแพ็คไหม
อ่าอ๋อ
ต่างชาติเขาซื้อแล้วเขาก็แพ็คเวียดนามเขาซื้อแล้วแพ็คข้ามเขมร
อันนี้คือคนงานเราหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่อะของเขาเสร็จเขาจ้างมาจากข้างนอกแล้วมาแพ็ค
อ๋อ อ๋อนี่ครับ ก็คือเขาจะแพ็คของ แล้วก็เพื่อที่จะ ส่งนะข้ามเขมรไปเนาะ นี่แหละครับ ที่นี่ อันนี้ก็จะส่งไปที่ไหนเนี่ยเวียดนามเหรอ เวียดนามนะครับ <laughs> ก็ เขาก็จะมาจัดการที่นี่นะครับที่นี่ก็คือ บริการครบวงจรเลยแหละเขาว่าได้เนาะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบมาค้าขายนะฮะ ที่อพาร์ตเมนต์โรงเกลือนะครับชื่อตรงตัวแล้วก็เข้าใจลูกค้านะครับเปิดทุกวันเนาะ
ค่ะทุกวัน
เจ๊เป็นคนที่นี่เลยป่ะครับเนี่ยคนอรัญเลยป่ะครับ
อยู่อะไรมา40 ปีคนนี้คนบุรีรัมย์
ฮะ คนบุรีรัมย์อ๋อ โอเคผมขอซื้อน้ำหน่อยครับ
ทานน้ำเลยไม่เป็นไรพี่เลี้ยงเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับผมซื้อเอาเลี้ยงเหรอ
เอาเลี้ยงเลยไม่เป็นไรเอาน้ำอะไร
โอเคเอาน้ำเปล่าครับ
เอาน้ำอะไร เอาไปเอาน้ำ
เอาน้ำเปล่าไม่เป็นไรครับเอาน้ำเปล่าครับ
อัดลมไหมหรืออะไรไหม สปอนเซอร์อะไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเกรงใจ
นะครับไม่เป็นไรกินเลย
ครับครับครับโอเคน้ำหนึ่งขวด
ค่ะ
โอเคทางนี้ก็จะเป็นลูกค้าเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรากิน ก่อนเนาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์นะครับบรรยากาศ
ทำแบบเพื่อนบ้านอ่ะไม่ใช่โรงแรมแบบอินเตอร์อะไร
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม ก็ที่นี่ก็คือถ้ามาเนี่ยก็คือจะมาเช็คอินประมาณกี่โมงนะฮะเช็คอินกี่โมงออกกี่โมงครับ
อ๋อเช็คอินตอน6 โมงเช้าค่ะเช็คเอาท์ก็ประมาณเที่ยงจ้ะเราที่นี่เรา
อ่าฮะ อ่าฮะที่
late ได้
ของอีกวันหนึ่งนะข้ามไปอีกวันหนึ่งนะ
อ่าฮะ อ๋อข้ามอีกวันหนึ่งเลย
เหมือนกับโรงแรมทั่วไปอะ
จ่าข้ามไปวันหนึ่ง
อ่าฮะแล้ว rate ราคาเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่บ้างครับแต่ละห้อง
350ค่ะ350
350แล้วก็
จ้ะเตียงเดียวเตียงก็มี350 400 ชั้น3 เตียงคู่ก็จะ500จ้ะ
อืม อืม อืม
แต่ส่วนมากที่นี่จะมีแต่ลูกค้าต่างชาติ
ครับเท่าที่เห็นดูนี้ก็คือจะมีห้องแอร์ทุกห้องเลย
จ้ะแอร์จ้ะแอร์ทุกห้อง
ตั้งแต่ 300นี่ก็แอร์แล้ว
จ้ะ
ประมาณนั้นแล้วก็ บรรยากาศนี่โปร่งโล่งสบายเท่าที่เห็นเนาะประมาณนั้น
แล้วเปิดทั้งคืนถ้าไม่ได้ปิดนะฮะเดี๋ยวขึ้นชื่อว่าอพาร์ตเมนต์เขากลัวว่าต้องปิดไม่ปิด
เออ
เหมือนโรงแรมทั่วไปอะค่ะ
<laughs> โอเค
แต่อยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ดีครับ อยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งอยู่แบบง่ายๆเออ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าเก่าแก่อยู่กันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
เออเออ
เขามาที่นี่ก็เรากันเองกับเขา
ดีนะ กันเองใช่ใช่
มีปัญหาอะไรเราก็ช่วยแก้ช่วยดูแลเขา
ก็ ไม่กันเองได้ยังไงก็เจ๊เจอผมเจ๊ก็เรียกผมมาแล้ว <laughs> ทั้งที่ไม่รู้จักกันประมาณนั้น
ค่ะ
นี่ครับนี่ก็คือแบบ เจ๊เขาใจดีแล้วก็อัธยาศัยดีนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ ง่ายๆนะก็มาซื้อน้ำนะครับแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์ซึ่งถ้าเดินผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เลย
ถ้าอย่างนี้เขาคิดว่าร้านค้ามันข้างหน้ามันมองไม่ออก
ใช่ผม อืมอืมอืม ใช่ครับ
แล้วตั้งแต่โควิดมาเรายังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยปล่อยให้
<laughs> เออนี่ครับ โอเค
เพียงแต่ทำให้สะอาดแค่นั้นเอง
กินน้ำ สะอาดสะอาดพอได้อยู่ครับ
อยู่ตรงนี้มา20 กว่าปีเฉพาะตรงนี้อะ แล้วเจ๊ทำงานทำโรงแรมอยู่ข้างในเมืองแต่ก่อนเนี้ย
ในอารันน่ะเหรอ
นายอรัน
ชื่อโรงแรมอะไรนะ
โรงแรมเกตอินมีผับมีอะไรมีหมดทุกอย่าง
โอ้เกตอินเหรอของเจ๊เหรอ
ค่ะ
โอ้เหรอถามจริง
เกตอินแล้วแต่ก่อนทำผับ เป็นรายแรกของอรันอ่ะ
อ่าเกตอิน
ลูกค้าเยอะมากเกตอินเฮาส์ไงฮะ
เออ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 
แล้วนี่ขายไปแล้วหลานเสียไป
อ๋อไม่มีใครดูใช่ไหม
ค่ะ
เป็นผับ
เปิดคาเฟ่เปิดหมดทุกอย่างตรงนั้นอ่ะครบวงจรหมดเกตอินเฮาส์
อืมก็ เอาเกตอินเฮาส์
เจ๊ก็70 กว่าแล้วก็ทำไม่ไหวก็ไม่รู้จะไหวแค่ไหนยังไม่รู้
<laughs> โอเค
ไม่มีใครทำ
ครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ เราก็เดินมาเรื่อยๆเนาะ เราก็จะเจอ
มาตรงนี้มีอาหารทานมีอะไรให้กับข้าวอะไร
บรรยากาศแบบนี้ ครับ ขอโทษนะครับ
พี่มีเฟซเขาไหมพี่ส่งเฟซพี่เขาให้หนูหน่อย
โอเค
หนูมีหนูจะติดต่อในหน้าค่ะ
นี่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  นี่อันนี้ นะเราเดี๋ยวเรามากินต่อครับคุณผู้ชมนี่ คืออาหารเขมร สกูอัง เราเก็บดีกว่า อ่ะโอเค ม้วนเลย <laughs>
หนูไม่ได้ทำอะไรแล้ว
โอ้เศร้า เดี๋ยวเราเพ่นนะ ไป เดี๋ยวเราไป เจ๊กลับก่อนนะครับ
ขอบพระคุณค่ะป้าขอบัตรไว้นะถ้าเกิด
สวัสดีครับ
ถ้าเราเต็มตลอด
เต็มตลอดใช่ไหม ไปเรากลับดีกว่า นี่กลับบ้านหรือยังครับเนี่ย จะกลับบ้านหรือยังครับเนี่ย จะ
ยังจ้ะ
ยังไม่กลับใช่ไหมอันนี้เป็นคนไทยหรือเปล่าครับ
กัมพูชาจ้ะ
คนกัมพูชาใช่ไหมอ๋อขายไอติมไผ่ทองขายดีไหมวันนี้
วันนี้เงียบเลยพี่
วันนี้เงียบใช่ไหมไม่เงียบหรอกเพราะว่าเสียงกระดิ่งมันดังตั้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 ง
ตอนนี้ไม่เงียบแต่ขายไม่ดีเลย
ไม่เงียบใช่ไหม อ๋อขายไม่ดี โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาที่ตลาดโรงเกลือนะครับอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับก็พาคุณผู้ชมนะครับมา ดูรองเท้ามือสองนะครับแล้วก็ มากินอาหารอะไรอร่อยอร่อย แล้วก็มากินอาหารอร่อยอร่อยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวก็ ซัดกวง อ๋อมันมีทางข้าม เดี๋ยวต้องหาทางข้ามก่อน <laughs> อ๋อมันทะลุตรงไหนบ้างวะเนี่ย อร่อยนะ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายของเสือหลงตลาดแล้วนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามา ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เสือหลงตลาดนะครับก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยกันแล้วกันนะครับ โอ้ย อันนี้เสยอันนี้ถืออาวุธเลยเหรอ โอ้ยิงสิยิงนี่ยิง อ๋อไม่มีลูกนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น หนุ่มน้อยเนาะในตลาดโรงเกลือนะครับก็ใช้อาวุธแบบนี้เลย โห เล่นสเก็ตเก่งมากเลย <laughs> นี่ฮะ